ดีค่ะหนูไอฟอดค่ะที่ภรษาการขายฟอดเพาเวแดงนะคะวันนี้เราเจอกันอีกแล้วในช่องโปรโมชั่นฟอดบายหนูไอค่ะคลิปนี้หนูไอกำลังจะมาส่งรถให้กับลูกค้า VP ไอของหนูไอที่จังหวัดนครสวรรค์น,นะคะทางวันนี้นะคะเป็นรุ่นของ n e ็กเจนแลนเจตัว XL ค่ะหรือว่ารุ่นแคบตัวเตี้ยของเรานั่นเองนะคะคันนี้ลูกค้าให้ความสนใจกันเยอะมากๆเลยนะคะใครที่เน้นบรรทุกเน้นใช้งานสายขนส่งโลจิสติกต่างๆนะคะรุ่นนี้แนะนําเลยนะคะราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้น่ารักมากค่ะ645,000บาทนะคะเ,นเครื่องย 2. เกียร์ธรรมดา5สปีดเลยค่ะกับพละกาลังแรงม้าสูงสุดนะคะห5 0งแรงม้าเลยเดี๋ยวไปดูรอบคันกันนะคะว่าคันนี้เรามีตกแต่งอะไรบ้างเนาะเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะคันนี้นะคะกระจังหน้าเดิมๆเลยค่ะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะใช้เป็นตัวกระจังหน้าเดิมเลยค่ะซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาจะได้มาเป็นกระจังหน้าสีดําล้วนให้แบบนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นรูปทรงของ넥เ,เจนเราเลยนะคะก็เป็นรูปทรงสี่แขมค่ะได้เป็นไฟหน้ามาตสึดีเฟกเตอร์นะคะแล้วก็ได้ระบบป,ปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติด้วยค่บงไมมีเสรริหหลออใ้ ้านหะะเป็นสีดาด้านให้แบบนี้นะคะช่วยทําให้ตัวไฟหน้าเนี่ยดูโดดเด่นดูสะดุดตาขึ้นเนาะส่วนด้านล่างสุดเลยนะคะรุ่นของตัว XL หรือว่าตัวเตี้ยเราเนี่ยฟอร์ดเขาจะให้หูลักจูงหรือว่าตะขอลักจูงนะคะอย่างน้อย1จุดค่ะซึ่งรุ่นเนี่ยก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะก็มีให้1จุดด้วยกันไฟตัดหมอกนะคะเดิมเดิมรุ่นนี้ไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะแต่ว่าท่านใดที่สนใจอยากจะติดตั้งเพิ่มนะคะน้องไอก็มีอัปเกรดแล้วก็มีติดตั้งให้ค่ะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะค ระบบเบรก a อพระบบกระาจแรงเบรก n ินดี D นะคะรุ่นนี้ก็มีจัดใส่มาให้จากโรงงานเหมือนกันค่ะส่วนด้านข้างตัวรถเนี่ยก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแม็กอะไรเลยนะคะมาแบบเดิเดมๆเลยเพราะว่าเราเน้นบรรทุกนะคะซึ่งก็ได้มาเป็นล้อกระทะจากโรงงานเลยนะคะเดิมเลยนะคะรุ่นนี้ก็จะได้เป็นล้อกระทะ16นิ้วค่ะซีรีส์ยางที่มาจากตัวโรงงานเลยนะคะก็จะเป็น21570เป็น R16 นั่นเองค่ะแล้วก็เน้นบรรทุกคือเดิมๆเ,เลยจากโรงงานนะคะไม่ได้มีทำช่วงล่างอะไรเพิ่มนะคะคันนี้ ด้านข้างตัวรถเนี่ยก็มาแบบ คลีนๆใสๆเป็นโชว์สีบรอนเงินรวดอย่างนี้เลยนะคะอย่างรุ่น XL เนี่ยกระจกมองข้างเขาจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยค่ะคันนี้กระจกมองข้างจะปรับไฟฟ้านะคะแต่ว่าเวลาพับก็ยังเป็นแมนวนวลอยู่นะกันสาดมีติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็มีติดตั้งมาจนถึงช่องแคบให้เลยนะคะเป็นสีดําให้แบบนี้ค่ะแล้วก็เ้ารองมือเ,เปิดประตูนะคะเป็นสีดาด้านค่ะเวลาเราใช้งานเนี่ยก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะคะอย่างฟิล์มที่เราติดตั้งให้นะก็จะเป็นฟิล์มเซอราวิกเกรด ของตัวสีฟิล์มได้นะคะว่าจะเป็น40 60 80เลือกได้เลยค่ะส่วนข้างบนที่เห็นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตู้ถือนะซึ่งไซสายตัวนี้ที่เราติดนะคะจะเป็น1.8เมตรค่ะ เราติดตั้งให้พร้อมใช้งานไปเลยนะคะการจดทะเบียนการติดตู้เนี่ยน้องไอก็คือจัดการให้ครบจบหมดเลยค่ะลูกค้าก็คือแค่จ่ายเงินดาวแล้วจบเลยเราจะก็จัดการติดให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวไปดูในรถกันค่ะภายในตัวรถนะคะคอนโซลในรุ่นของ x อตัวเตี้ยเนี่ยคอนโซลเขาเหมือนกับตัวยกสูง XL พาร์เลยนะคะก็จะเป็นสีดําตัด้วยสีเทาแบบนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะจอตรงกลางยังได้มาเป็น10.1นิ้วนะคะรองรับ a p ป l ป c a ค P l a y Android Auto แบบไร้สายให้ด้วยนะคะด้านล่างสุดก็มี USB มี IC ให้ Bluetooth, ลูทูรองรับเหมือนนนกัะคะ ใช้งานได้เลยค่ะแล้วก็ที่สําคัญนะคะมีระบบ Ford Pass Connect แอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดของ Ford เราด้วยนะคะธรรมดา5สปีดค่ะอย่างที่ต้องไงบอกนะคะรุ่นนี้พวงมาลัยมีปุ่มมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยนะคะมีติดตั้งมาจากโรงงานให้เหมือนกันค่ะจอด้านหลังพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นดิจิตอลขนาด8นิ้วซึ่งก็มีมาให้เหมือนตัวรุ่นยกสูงเลยนะคะฟังก์ชันภายในเนี่ยครบมากๆนะคะแคปก็จะเป็นแคปเปิดได้ให้แบบนี้นะคะค่อนข้างกว้างเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะตู้ด้านหลังนะคะสายความสูงที่เห็นอย่างที่น้องไอบอกนะคะอันนี้ก็จะเป็น1.8เมตรซึ่งสายบรรทุกแนวติดตู้ทึบแบบนี้นะคะก็จะมี2.1เมตรมี1.8เมตร2.1เมตรเนี่ยน้องไอมีติดตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะสามารถรับชมได้ค่ะด้านท้ายตัวรถนะคะตรงนี้ก็จะเป็นข้อฝาถังน้ำมันนะคะก็ติดตั้งให้เป็นสีดำด้านเหมือนกัน,นะคะ่ะตัวนี้ก็จะเข้าเซตกันเลยนะคะกับตัวครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเบ้ารองตรงนี้จะเป็นสีดำด้านให้หมดเลยน้ำมันรองรับ ดีเซลเนี่ยจะเป็นทุกเกรดเลยนะคะอย่างที่เราเติมก็ B7 ค่ะเราก็เติมมาจาก ทกุงเหน้าท้ายตัวรถนะคะก็มีติดตั้งเป็นตัวครอบไฟท้ายเหมือนกันค่ะอย่างที่บอกแล้วก็มาเป็นชุดเซตให้หมดเลยนะคะฝาท้ายดีไซน์มาใหม่ฉบเฉียวขึ้นดูสวยขึ้นนะคะแล้วก็ไฟเบรกย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะโลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่ๆขึ้นแล้วก็ตัวหนังสือและเจอตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือแลนเจอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวปั๊มเข้าไปกับตัวฝาท้ายเลยนะคะหน้าท้ายตัวรถไม่ได้มีติดกันชนนะเพราะว่าก็เป็นตัวเตี้ยนะคะก็ไม่มีการชนติดตั้งมาอยู่แล้วแอลนะคะรุ่นของ next gen เนี่ย พื้นที่กระบะด้านท้ายเขาจะกว้างขึ้นนะคะสามารถบรรจุข,ของได้มากขึ้นเพราะว่าเราย้ายตัวโชคนะคะออกมาอยู่ด้านนอกน,นั่นเองค่ะทำให้ตัวมิติตัวรถเนี่ยกว้างขึ้นถึง50มิลลิเมตรเลยนะคะทำให้การบรรทุกเนี่ยได้มากขึ้นค่ะ <ST AR> รุ่นนี้นะคะมีสีให้าคุณลูกค้าเลือกสสีดนกันะค่ะสีขาวสีดำแล้วก็สีบอลเงินนะคะแบบคันนี้ค่ะ สีราคาเท่ากันหมดเลยนะคะแล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบให้เลยค่ะถ้าใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะคะอยากจะเอาไปใช้งานติดตู้ติดคอกนะคะน้องไอมีจัดโปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งให้เลยค่ะสอบถามโปรโมชั่นนะคะศูนย์กาแฟหนึ่งหนึ่งห้าสองหกหกห้านะคะต่างจังหวัดน้องไอก็มีบริการเซ็นนแนนแล้วก็ส่งมอบรถให้เหมือนแบบนี้เลยค่ะก่อนจากกันคลิป hmm. น okay. like ี <Quiz zer. S 2> ้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทู e ให้น้องไอนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย